สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ไก่บ่ไก่มาหาพี่น้องบ้านแบกตำบลนาทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับ มาหาสาวขายถั่วพี่น้อง ตอนนี้ ตอนนี้ เพิ่นกำลังกำลังเห็นหยังเนาะครับนี่
กำลังปิดบักถั่วจ้ะ
เอิ้นก็เลยถั่วถั่วหยังครับถั่ว
ถั่วลิสงจ้ะ
ถั่วลิสงก็เลยถั่วหน้าปังกับถั่วหน้าปี
มามามา
อ่า
นาปังจ้า ฤดูการทำนาปัง
แต่แต่ว่าเฮาบ่ทำนาปัง
แต่ว่าเฮาบ่ทำนาปัง
เฮามาเฮ็ดถั่วถั่วลิสง
ก็เลยเปลี่ยนที่นาปังก็เลยปลูกถั่วลิสงจ้า
ถือว่าอันผลผลผลตอบรับดีบ่ครับถือว่าเป็นการค้าการขายดีบ่
ค่ะกะกระแสตอบรับดีมากค่ะ
ครับถั่วก็ขายตอนนี้ขายเท่าไหร่ครับผม
ไอ้กิโลละสี่สิบบาทจ้า
แต่ขายเป็นปิดเด้
ปี๊บละสองร้อยหกสิบค่ะ
เด้ อันผู้ใดอันพี่น้องสนใจแวะมาจากไสมาหามาหาไสมาเอาไส
มาได้เลยค่ะนี่นาอันในนาสถานีอนามัยบ้านแบกค่ะ
เอ่อ ตำบล
ตำบลนาทองอำเภอเชียงยืน
อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง
จ้า ถั่วสดๆค่ะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย
ถั่ว ถั่วสดๆพี่น้อง เอาน้อยก็ขายเอาหลายก็ขายพี่น้อง
จ้า สิบบาทยี่สิบบาทก็ขายจ้า
ครับ นาปังบ่เฮ็ดเด้พี่น้องเพราะว่าลดต้นทุนการเฮ็ดถั่วก็ นี่ครับ
ถั่วกะมันบ่ได้ใส่น้ำหลาย
ครับผม เอาไปต้มไปเฮ็ดขนมกันเลยเนาะ อัน ต้นต้นนี่ก็ก็ถือว่า
ต้นนี้กะเพิ่นเอาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแพะ
อ๋ออ๋อเป็นเป็นอาหารสัตว์ก็ได้
เป็นอาหารสัตว์จ้ามันบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ใส่สารเคมีอิหยังจ้า
ทุก ปลอดสารพิษ
จ้า
ก็สนใจก็แวะมาได้พี่น้องพี่ครับพื้นที่ยังเหลืออีกหลายอยู่ครับผม
สำหรับพื้นที่เก็บกู้ออกแล้วตอนนี้ก็จะปรับเป็นพื้นที่สำหรับ บริการใน
หมอลำ
ที่จอดรถให้เวทีหมอลำเสียงอีสานนี่ค่ะ
เอามือใดล่ะพี่น้อง มือใดล่ะบัดนี้ นี่ครับ
วันที่สิบแปดจะถึงนี่แหละค่ะ
สิบแปดจะถึงนี่มาเด้อว่าติมากินต้มถั่วพร้อม
จ้า ต้มถั่วอยู่หน้าเวทีนี่เลยค่ะสดๆ
ก็เอาเอาพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาซ่าบ่ได้กินเด้ นี่ครับ
กำลังกำลังจะเตรียมพื้นที่ปรับปรุงสถานที่ไว้เป็นที่จอดรถต้อนรับนักท่องเที่ยว
ครับผมครับผมครับผมสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ